ขอบคุณจ้ะ
นัดนี่สวยกว่าตัวจริงอีกนะคะ
พี่ใหม่คะ ตาที่เจ็บหายยังคะ
ก็ดีอ่ะเป็นๆหายหายๆอ่ะ
สวัสดีค่ะพี่อูสวัสดีค่ะพี่อัมสวัสดีค่ะพี่ชา
นัดอ่ะ
นี่ต้องมีอะไรมาโชว์อีกแล้ว
โอ้ทำไมไม่พูดเลยอ่ะ
อันนี้นะแว่นเพิ่งซื้อมาใหม่ อันนี้เป็นสีลายกับสีฟ้าสวยไหมล่ะ
พูดกับพี่ก็ได้
สวยจ้ะสวยสวย
เฮ้ยเก่าแล้ว
กี้โทรศัพท์
ไม่ใช่ของกี้ค่ะของตองค่ะ
อูยังไม่เบื่อใช่ป่ะ
ไม่ค่ะพี่สนุกดี
ซ้อมเพลงยังเนี่ย
ฉันชอบเวลาที่ฟ้ามีดาวประดับเป็นร้อยเป็นพัน
แต่ฉันน่ะชอบแค่เงาพระจันทร์นุ่มนวลอิ่มเอมอยู่ในหัวใจ
ฉันชอบทุกครั้งเวลาไปเดินไปดูทะเลดูน้ำดูทราย
แต่ฉันน่ะขอแค่มีตู้เย็นใส่ผลไม้ก็ดีใจ
ถ้าหากเป็นฉันฉันว่าต้องดูที่ตรงนิสัย
ฉันชอบให้คนพูดคุยกับฉันขอแค่ทุกวันไม่หลีกหนีกันไป
แต่ฉันนั้นมีเหตุผลไม่ชอบให้ใครต้องมาบังคับ
ฉันนั้นต้องการแค่เพียงคนที่จะพอเข้าใจว่าตัวฉันต้องการอะไร
อยากมีรักรักมันคงไม่มาหาที่เราต้องตั้งตารอคอยจะมาจะวันไหนยังไงอยากลืมรักรักมันก็กลับมาหา
มาก็ไม่มาเวลาจะมาก็รีบร้อนจะเป็นจะตาย
อยากจะลืมก็ยังจะมาอยากจะลืมก็ยังจะมาอยากจะรักทำไมไม่มาอยากจะรักทำไมไม่มาไม่เข้าใจ
ฉันชอบเวลามีคนมาคอยเอาใจใกล้ชิดดูแล
แต่ฉันน่ะชอบแค่เพียงให้มีสายตาส่งใจให้กันไป
ฉันชอบทุกครั้งเวลามีคนโทรมาบ่อยๆไม่รู้ทำไม
แต่ฉันน่ะขอแค่ใครสักคนให้คอยนึกถึงก็พอใจถ้าหากเป็นฉันฉันว่าต้องดูที่ตรงนิสัย
ฉันชอบให้คนพูดคุยกับฉันขอแค่ทุกวันไม่หลีกหนีกันไป
แต่ฉันน่ะมีเหตุผลไม่ชอบให้ใครต้องมาบังคับ
ฉันนั้นต้องการแค่เพียงคนที่จะพอเข้าใจว่าตัวฉันต้องการอะไร
อยากมีรักรักมันคงไม่มาหาที่เราต้องตั้งตารอคอยจะมาจะวันไหนยังไงอยากลืมรักรักมันก็กลับมาหา
มาก็ไม่มาเวลาจะมาก็รีบร้อนจะเป็นจะตาย
อยากจะลืมก็ยังจะมาอยากจะลืมก็ยังจะมาอยากจะรักทำไมไม่มาอยากจะรักทำไมไม่มาไม่เข้าใจ อยากมีรักรักมันคงไม่มาหาที่เราต้องตั้งตารอคอยจะมาจะวันไหนยังไงอยากลื มรักรักมันก็กลับมาหา
ไม่มาก็ไม่มาเวลาจะมาก็รีบร้อนจะเป็นจะตาย
อยากจะลืมก็ยังจะมาอยากจะลืมก็ยังจะมาอยากจะรักทำไมไม่มารักทำไมไม่อยากมีรักรักมันก็ไม่มาหาให้เราต้องตั้งตารอคอยจะมาจะวันไหนยังไงอยากลืมรักรักมันก็กลับมาหา
ไม่มาก็ไม่มาเวลาจะมาก็รีบร้อนจะเป็นจะตาย
อยากจะลืมก็ยังจะมาอยากจะลืมก็ยังจะมาอยากจะรักทำไมไม่มาอยากจะรักทำไมไม่มาไม่เข้าใจ